วิธีการเข้า DFU Mode ของ iPhoneXs Max ค่ะ วิธีการเข้า DFU Mode ของ iPhoneXs Max นะคะ ให้เพื่อนๆเสียบสาย USB ต่อกับคอมพิวเตอร์นะคะ จากนั้นให้กดเพิ่มเสียง 1 ครั้ง ลดเสียง 1 ครั้ง กดปุ่ม power ค้างไว้ค่ะ รอจนกว่าเครื่อง iPhone ของเราจะดับนะคะ iPhone ดับแล้วให้กดลดเสียง 5 วินาทีนะคะ 3 4 5 จากนั้นปล่อยปุ่ม power ค่ะ แต่ยังกดปุ่มลดเสียงค้างไว้อยู่นะคะ เท่านี้ก็เข้าสู่โหมด DFU Mode เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการออกจากโหมด DFU Mode ของ iPhoneXs Max นะคะ ให้เพิ่มเสียง 1 ครั้ง กดลดเสียง 1 ครั้ง จากนั้นกดปุ่ม power ค้างไว้ค่ะ รอจนกว่าโลโก้ Apple จะขึ้นมานะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ DFU Mode คือการ Restore Firmware เพื่อ Restore iOS นะคะ เราจะทำก็ต่อเมื่อเครื่อง iPhone ของเรามีปัญหาค้าง รวน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ของ iPhone นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันไม่หาย แนะนำให้ส่งช่างนะคะ ทาง MacUpStudio ของเราก็มีบริการตรวจเช็คฟรีนะคะ เพื่อนๆสามารถส่งเข้ามาตรวจเช็คกันได้นะคะ หรือติดต่อทางด้านล่างนี้เลย จบแล้วนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย